ยังไม่หมดนะคะเรามีอีกหนึ่งข่าวดีค่ะ แต่ว่ายังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นนั่นเองนะคะสำหรับข่าวที่ 2 ของเราค่ะกับการพัฒนาการรักษาค่ะ ซึ่งจากข้อมูลนะคะเป็นข้อมูลปากจากอเมริกันชาวอเมริกันนะคะมากกว่า 300,000 คนค่ะ ที่เข้ารับการผ่าตัดเนื่องจากไส้ติ่งอักเสบค่ะคุณผู้ชม แต่งานวิจัยชิ้นใหม่นี้นะคะ เสนอว่าเราไม่จำเป็นต้องผ่าตัดไส้ติ่งแล้ว เราแค่รับประทานยาปฏิชีวนะก็หายได้เหมือนกันค่ะ งานวิจัยนี้นะคะเก็บข้อมูลจากชาวฟินแลนด์ค่ะที่มีอาการไส้ติ่งอักเสบนะคะ โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่รักษาด้วยยาปฏิชีวนะ 250 ท่านนะคะ แล้วก็รักษาด้วยการผ่าตัด 270 ท่านค่ะ โดยงานวิจัยนะคะก็มีการติดตามผลเป็นระยะเวลาทั้งหมด 5 ปี จากงานวิจัยพบว่ากลุ่มที่ได้รับประทานนะคะเป็นยาปฏิชีวนะ 64% ค่ะบอกว่า การรักษานี้ได้ผลดี ในขณะที่ 36% บอกว่าพวกเขาต้องการที่จะได้รับการผ่าตัด แต่ในระหว่างที่อยู่ในช่วงของการวิจัยอาสาสมัครทั้ง 36% ค่ะ ก็ไม่ได้มีอาการรุนแรงใด ๆ แสดงออกมา ซึ่งเป็นการอ้างอิงนะคะมาจากงานวิจัยค่ะ The Journal JAMA นะคะที่ตีพิมพ์ค่ะเมื่อวันที่ 25 กันยายนนั่นเองค่ะ
ครับโดยกลุ่มที่ผู้ป่วยที่ได้รับยาปฏิชีวนะนะครับมีอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากขั้นต่ำกว่ากลุ่มที่ได้รับการผ่าตัดนะครับและกลุ่มที่ได้รับยาปฏิชีวนะนี่ยังมีอัตราการลางานหรือว่าอยู่โรงพยาบาลต่ำกว่ากลุ่มที่ได้รับการผ่าตัดอีกด้วยนะครับจึงกล่าวได้ว่าการรับประทานยาปฏิชีวนะในผู้ป่วยไส้ติ่งอักเสบนี่นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยสำหรับการรักษาไส้ติ่งอักเสบนะครับอ้างอิงจากงานของดร.พอลิน่า ซามิเนนนะครับศัลยแพทย์ที่โรงพยาบาลเทอร์คูในประเทศฟินแลนด์นะครับที่เคยบอกกับนักข่าว CBS ว่าเป็นที่น่าสังเกตว่างานวิจัยนี้ ผู้ร่วมวิจัยไม่ได้มีอาการไส้ติ่งแตกนะครับโดยเราในกลุ่มผู้ป่วยเนี่ยจะตรวจสอบได้จากการที่เราตรวจเครื่อง CT สแกนหรือ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากผู้ป่วยที่มีปัญหาไส้ติ่งแตกไปแล้วนะครับหรือที่มาช้าเนี่ยการผ่าตัดยังคงเป็นมาตรฐานที่ดีอยู่ครับ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ายังไงก็แล้วแต่ข้อมูลที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นทางเลือกการรักษาในต่างประเทศค่ะ ฉะนั้นผู้ป่วยที่มีอาการของไส้ติ่งอักเสบอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ก็ควรจะได้รับคำแนะนำนะคะ กับการเลือกการรักษา แล้วก็ได้รับข้อมูลต่างๆ ประกอบการตัดสินใจอย่างถูกต้องจากแพทย์ผู้รักษาก่อนนะคะเพราะว่านี่คือข้อมูลจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
แล้วก็
ที่เริ่มต้นเท่านั้นเอง
ใช่ยังเพิ่งเริ่มต้นด้วยนะคะ
ครับ
จากคนเพียงแค่ 250 คนด้วย
ครับ
นะคะ ต้องดูกันต่อไปว่ายาตัวนี้จะสามารถใช้งานได้ดีกับคนจำนวนหมู่มากอีกหรือเปล่านั่นเองนะคะ